ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ถอยต่างคนต่างอ่านต่างคนต่างวัดต่างคนต่างบนต่างคนต่างวิ่งดูมันว่าผลแม่แก้วและทันทีจะหนีได้หนีไปหนีได้หนีไปผลแม่แก้วใส่กันสิวิ่งกี่ห้าผากี่หกกระดกกี่เจ็ดหนีลอยนะลอยตามผลแม่แก้วหนีแล้ว
ให้รู้ในเมื่อต่างคนต่างบอกว่าไม่ยอมกันซึ่งกันและกันต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างฟันต่างคนต่างเบียดต่างคนนี้เอาไว้พอไม่อยากกระทิงแดงบอกว่าใส่แต่พิกัดอันที่จะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อต่างคนต่างเบียดต่างคนมีไม่มีใครกลัวใครไปต่อไปตาต่อตาสับไปแต่พิกัดอันที่หนีไม่ออกบอกไม่ได้ว่าใครเหลือใครพยาพยาผ่านถึงจะทันหรือไม่ทัน
เอาละมาในเที่ยวนี้พรแม่แก้วออกมานี่จังหวัดร้อยเอ็ดเราตีโค้งเสียงมาแรงมาตอนนี้นางพญาของท่าตูมเริ่มจะเปลี่ยนเริ่มจะเสียตามหลังมาหน่อยตอนนี้ยังไม่รู้ใครจะเป็นใครเพราะว่าพรแม่แก้วเริ่มจะแสงแรงขึ้นมาแล้วเอาเลยพรแม่แก้วดีพรแม่แก้วดีพรแม่แก้วดีนางพญาดีแล้ว
แม่แก้วจากจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในโรงงานแดงนางพญาแปดศูนย์สุรินทร์อยู่ในโรงงานนะบุญเอาใครจะเป็นผู้ใครจะเป็นจ้าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นอาใครจะเป็นใจกันไปคนแม่แก้วจากจังหวัดบุรีรัมย์ตามมาที่นี่เอาไปจะโวย
เอาละไว้เอาละวะผลไม่เกี่ยวในขณะนี้ยังนำอยู่นิดยังนำอยู่หน่อยเอาละไว้เอาละวะเอาละไว้เอาละวะนางพญาแก่คุณว่าไงว่าไงเห็นยอดอย่างนั้นแล้ว
เอาละเว้ยร้อยเมตรสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายอะไรเกิดกับเรือนางพญาแปดศูนย์เพราะว่าเราแชมป์เมื่อปีที่ผ่านมาในเที่ยวนี้มาดูซิว่าเรือเสือกราวของคุณพ่อชัยชิดชอบจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เริ่มลอยหน้าลอยตาลอยหน้า
ลอยตา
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 แล้วก็ไหลพรวด
เข้า
เส้นชัย
ไทย